สวัสดีค่ะ Chanisara จ้า พอดีสั่งสินค้ามาทางช็อปนะคะ ก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ดีไหม ของ ที่นำมาส่งเนาะค่ะ นี่สั่งเป็นราวผ้านะคะ ถ้าจะประกอบแล้ว จะดีเหมือนกับที่เขาโฆษณานำเสนอไหมนะคะว่าแล้วก็จะเตรียมแกะเลยเด้อค่ะว่าเรากลับไปกันเลยค่ะก็จะเริ่มแกะออกมาแล้วเด้อก็ ที่เห็นอยู่ใน คลิปนะคะที่แปะลิงก์เนาะเขาบอกว่าแกะออกมาก็ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ อ๋อแยกออกมาอย่างนี้ จะแยกออกมา ดันอย่างนี้เลย ค่ะ ส่วนติดเนี่ยก็ตั้งตามได้ได้ ก็ไปขับกันนะ ย้ายมาฝั่งนี้ก่อนนะ ตรงนี้เป็นที่รองขาของราวผ้านะคะ อัน ส่วนอันนี้นะคะก็จะมีขนาดเล็กกว่านะคะ อันนี้จะมีสั่งมาแบบสองแบบนะคะดูว่าอันนี้จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะไม่มีราวกั้นอยู่ตรงกลางนะคะ มันก็จะ กางออกมาเลยนะอ๋ออันนี้เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆดูด้วยกันนะ นะคะมันก็จะเป็นกางแบบนี้มันจะต่ำกว่านะคะมันจะต่ำกว่า สามารถกางขาออกมาได้นะแล้วก็กางออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกางออกมา กางได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ถนัดนะคะ ต้องไปติดตามก่อนแล้วกางฝั่งนี้ แล้วเขาก็จะมีที่สวมขาดำๆมาให้เรานะ จะไปดูมุมโน้นนะคะที่จะเอาเหรียญกันไว้ทั้งสองตัวเลยนะนี่จ้า ตรงขารอง ขาตรงเนี้ย ที่ดำๆรองทุกอันเลยค่ะ อันนี้เป็น อันเล็กกว่านะอันนี้ มีราวตรงกลาง ให้ด้วยนะ ค่ะ นี่ค่ะ ใครสนใจก็ลองสั่งทาง แอปได้เลยค่ะจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเพื่อนๆค่ะก็ราวผ้าที่แบบ เอามาแล้วก็กางใช้งานได้เลยนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการ Subscribe กดไลค์กดใจค่ะ